ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาเจอกับผมที่ช่องคาซูมิอีกแล้วเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะฮะที่ทุกคนเห็นจอดำๆนี่ไม่ใช่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ คือผมอยากจะมาอัดคลิปนะฮะ มาขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วฮะจนถึงตอนนี้นะฮะ ช่องคาซูมิของเราก็มีผู้ติดตามถึง 100 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้ก็คือแบบช่วงตอนนั้นคือแบบเอ้ยดีใจมากก็ไม่คิดว่าจะถึง100 sub ขนาดนี้หรอกนะพอช่วงแรกๆผมไม่ได้คิดที่จะจริงจังทำอะไรขนาดนั้นเลย นะผมแค่อัดแก้เบื่ออัดเพลินๆไม่มีอะไรนะฮะจนมีผู้ติดตามเข้ามาเรื่อยๆผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ยคือมีคนติดตามมาอย่างนี้ก็ มันก็ดีนะคือแบบมาแบบแสดงความคิดเห็นมา พูดอะไรนะอธิบายอะไรก็มันไม่รู้สึกไม่เบื่อมันก็รู้สึกดีนะคือดีมากๆก็ผมในความคิดของผมตอนนี้คือแบบอยากจะพัฒนาช่องต่อไปนะฮะก็ขอให้แบบช่วยกันกดติดตามนะฮะจะเป็นกำลังใจมากนะแน่นอนนะว่าผมอยากจะแบบขอสักประมาณ อย่างน้อยนะฮะก็คือไม่เกินครึ่งปีหน้าก็ผมขอสักประมาณ500 sub นะฮะนะก็ตอนนี้คือถึง100 sub แล้ว คือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะในช่องของผมนะฮะนั่นก็คือเหมือนแบบ เอาง่ายๆฮะผมจะเปลี่ยนแปลงช่องแบบ พลิกไปเลยฮะนั่นก็คือผมจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะฮะแน่นอนนะว่าชื่อช่องที่ผมจะเปลี่ยนใหม่นะฮะผมคิดมานานแล้วว่าผมจะเอาชื่อช่องนี้นะฮะแต่ว่า ผมเพิ่งจะคิดชื่อช่องนั้นได้ไงคือตอนนี้คือผมไปเรียนศิลป์ญี่ปุ่นใช่ไหมผมก็ได้ชื่อมาใหม่นะฮะแน่นอนคือผมเป็นคนตั้งเองอะแหละชื่อใหม่ที่ผมจะตั้งในช่องของเรานะฮะจากเปลี่ยนเป็นคาซูมิจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น Hirokata นะฮะแน่นอนนะว่าที่ผมเปลี่ยนเป็น Hirokata ว่าผมชอบมากกว่าไม่เอาคาซูมิแล้วน่าเบื่อผมเปลี่ยนเป็น Hirokata ดีกว่ามันดูแบบน่ารักนะฮะมันดูออกชื่อออกเท่ๆนิดนึงคือมันโอเคแหละชื่อมันก็โอเคแต่นะฮะกับชื่อ Hirokata นะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อช่องภายในวันพรุ่งนี้นะแล้วก็ผมก็จะทำการเปลี่ยนปกช่องด้วยนะฮะก็จะเปลี่ยนรูปภาพอะไรนะฮะเพราะว่าผมก็ไว้รูปนี้มานานแล้วแหละก็อยากจะเปลี่ยนบ้างนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะเนื่องจากช่องนี้นะฮะคือ100 คนใช่ไหมเท่าที่ทุกคนจำได้นะฮะคือครั้งก่อนๆผมได้ทำข้อตกลงกันไว้นะฮะว่า จะเต้นฉลอง100 sub นะฮะนี่คือเพลง Feel So Right นะฮะในเกม Arkia ก็รอนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาทำนะฮะก็จะหาเวลาพยายามมาอัดนะฮะ น่าจะลงไม่เกินอาทิตย์หน้านะฮะผมจะพยายามอัดนะฮะแล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะก็ผมก็จะไม่ได้อัดคลิปลงนะผมก็จะมีคลิปดองคลิปเก่ามาลงนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาอัดนั่นเองก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกันมานะฮะคือขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะก็อยากจะฝากกดติดตามนะฮะจะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆจริงๆนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะฮะขอบคุณมากนะฮะก็ คืออัดคือช่องเราก็ทำมาเกือบครึ่งปีได้แล้วก็คนติดตามเยอะขนาดนี้ก็ดีใจนะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะฮะ คลิปที่ผมจะมาอัดก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆอะที่ติดตามกันมานะฮะ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะฮะนะ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
Happy Halloween.